สวัสดีวันนี้เราจะมาทำเมนูโมฮิโต้กันนะ 2 อันนี้ไม่ได้ใช้จะมาวางทำไมกันเนี่ย อันดับแรกเราใช้เป็น muddler อันดับ 2 เราใช้เป็น jigger อันดับ 3 เราใช้เป็นที่บีบน้ำผลไม้ อันดับ 4 ที่เปิดขวดโซดา อันดับที่ 5 เป็นช้อนคน อ้าวเอาลืม สุดท้ายขาดไม่ได้แก้วน้ำสำหรับ สิ่งที่เราจะมาใช้ในการประกอบร่างเหล้า Rum จากคิวบา น้ำเชื่อมจากอ้อย มะนาวสดสีเขียว โซดา ยี่ห้ออะไรก็ได้ สุดท้ายนั่นก็คือใบมิ้นท์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าสะระแหน่ การประกอบร่างของเราเริ่มขึ้นจากน้ำมะนาว ไอ้นี่คือน้ำมะนาวนะ เราได้ทำการคั้นสดไว้แล้ว แต่มันคือโรคของละครโทรทัศน์น่ะ มันทำไว้ก่อนได้ ค่อยๆชโลมลินหลั่งลงไป เศษ3/4 ออนซ์ หลังจากนั้นเราจะเอาไอ้ตัวเหล้า Rum ของเราจากประเทศคิวบา วันนี้เราใช้เป็นโก Rum นะ ใช้ประมาณ 2 ออนซ์ แต่ถ้าไม่อยากให้มันเจียมจนนักก็ใช้แค่ออนอึ้งก็น่าจะพอแล้วล่ะ เฮ้ย ออนอึ้งอะไร เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นการใส่ใบมิ้นท์ ใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่นี่เราสามารถใส่ได้ตามอำเภอใจของเรา สำหรับผมนี่เยอะหน่อยนะ ตอนแรกมันไม่พอก็เลยหยิบมาทั้งอันเลย ต่อไปเอานำเปลือกมะนาวที่เราบีบไว้แล้วเนี่ยนะ เอามาใช้ แล้วทำการขยี้มันเบาๆ อย่างยำเกรงนะ ทุจำบึดบึดจำบึดนะ ให้น้ำมันสารระเหยต่างๆ กับในใบมิ้นท์มันออกมา ให้ได้กลิ่นต่างๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วย น้ำเชื่อมครึ่งออนซ์ด้วยกัน มันค่อนข้างจะหนืดอ่ะ มันใช้เวลาในการหย่อนลงไปหน่อย โอ้ ดูนั่นสิ มันปริมาณมันเพิ่มขึ้นมาแล้วน่ะนะ โอ๊ย โง่งั่งนี่ ทำหนไม่เป็นไร อ่ะ ใส่น้ำแข็งลงไป เปิดโซดา เพราะว่าเครื่องดื่มนี้มันต้องการความซาบซ่าและสดชื่น ใส่โซดาลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่หลอดลงไป เพราะว่าการยกดื่มนี่มันทำให้รสชาติข้างล่างมันไม่ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ประกบน้ำแข็งอีกสักหน่อยนึงนะมันยังไม่เต็ม มันจะลงไหมเนี่ย เอาลง โอเค หลังจากนั้นเราก็ขาดไม่ได้เลยคือการตกแต่งของเรานะ่ะ ขอไปหยิบเจ้าตัว ใบสะระแหน่ซะก่อน มาแล้ว ตกแต่งของเราใช้เป็นช่อนะ ตีมันให้มันตื่นก่อน การตีมันทำให้เจ้าใบสะระแหน่มันคลายกลิ่นออกมา ความหอมน่ะ มันอยู่ที่ใบ ก่อนจะดื่มทุกครั้งนี่แนะนำว่าให้ต้องคนนะ ไม่งั้นมันจะข้างล่างมันจะค่อนข้างจะเจ้มจน มันจะหวานมากและเปรี้ยวมาก เจ้าโมฮิโต้เนี่ยนะ เป็นเครื่องดื่มที่สดชื่นมากๆเลย ไม่แปลกใจที่มันจะเป็นเมนูยอดฮิตตามบาร์ต่างๆ มีทั้งความหวาน ความซ่า ความเปรี้ยว กลิ่นบางๆของ Rum ที่มีแฝงด้วยคาราเมลวานิลา และใบมิ้นท์ต่างๆ แต่กลบเยอะไปหน่อยนะ ถ้าให้แนะนำคือผมจะเปลี่ยนตัว Rum เป็นยี่ห้อค่ายสีแดง เจ้าค้างคาวนั่นนะ